สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ AutoFun Thailand นะครับ และเรานะครับอยู่กับยนตกรรมรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Audi ประเทศไทยนะครับ ในกลุ่ม SUV คันใหญ่นะ ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่ Audi นะครับได้เลือกยนตกรรมที่มาพร้อมระบบ Plug-in Hybrid นะครับมาติดตั้งใน SUV ขนาดใหญ่ แล้วก็มาคู่กันเลยนะ ก็คือมาทั้ง Q7 และ Q8 เลย แต่วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า Flagship Model นะครับรุ่นท็อปที่สุดของค่ายนะครับ อย่างเจ้า Audi Q8 นะครับซึ่งมาพร้อมรหัสใหม่ก็คือ 60 TFSI e quattro นะครับ เจ้าของค่าตัว 5,799,000 บาทคันนี้นะครับ มีจุดขายที่น่าสนใจก็คือ พอเปลี่ยนมาเป็นระบบ Plug-in Hybrid นะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นเดิมที่เป็นรหัส Q8 55 TFSI เนี่ยนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงหลักๆ ก็คือเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์มาเป็นไฮบริดใช่ไหมล่ะ มันทำให้ราคาจำหน่ายเนี่ยนะครับหายไป 1 ล้านบาท หมายถึงว่าคุณได้รถยนต์ที่มีbody size เท่าเดิมเลย เครื่องยนต์เปลี่ยนไปเป็นปลั๊กอินไฮบริดระบบทุกอย่างให้มาเหมือนเดิมเลยนะครับ และราคาหายไป 1 ล้านบาทนะครับทำให้ราคาของตัวนี้นะครับ ถูกกว่าเจ้า RSQ8 ซึ่งเป็นรุ่นท็อปจริง ๆ ของมันเนี่ยนะครับ อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็เพียงพอแล้วล่ะที่จะทำให้ตัวรถเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้น คุณได้รถที่มีbody ขนาดใหญ่ที่สุดของคลาสนะครับ ด้วยขนาดตัวถังเนี่ยยาว 5 เมตรนะครับ กว้างเกือบเกือบ2 เมตร แล้วก็สูงประมาณเมตร7เนี่ยนะครับ โดยมีฐานล้อเนี่ยยาวเกือบเกือบ3 เมตรเนี่ยนะครับ ให้ความสะดวกสบายในการใช้งานแน่นอน มาพร้อมดีไซน์ที่มีความโดดเด่นเป็นดีไซน์แบบสปอร์ตหลังคาลาดนะครับ และที่สำคัญเนี่ยก็มาพร้อมด้วยอุปกรณ์พื้นฐานที่เพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอน วันนี้เราจะพาไปชมรายละเอียดกัน แล้วก็พาไปลองขับกันสั้นๆ ว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะมาดูที่ภายนอกกันก่อนนะครับ พอเป็น Q8 นะครับ ถ้าเป็น Q7 เนี่ยลูกค้าอาจจะต้องเลือกระหว่างไฟหน้าแบบ LED ธรรมดาหรือ Matrix LED แต่พอมาเป็น Q8 รับ Matrix LED ไปเลยแบบไม่ต้องเลือกนะครับ ไฟหน้าตัวท็อปที่สุดมีระบบการเปิดปิดนะครับ ไฟ LED บางช่องที่แตกต่างกันเพื่อให้ความสว่าง แล้วก็มีการควบคุมแสงเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งเอาเนี่ยใครตัวท็อปทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นไฟหน้าชุดนี้ ตัวกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านนะ แล้วก็จะมาพร้อมกล้อง 360 อยู่ใต้โลโก้ Audi สีโครเมียมนะครับ ชุดแต่งรอบคันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าใครจำกันได้เนี่ยแม้จะเป็นชุดแต่ง S-Line เหมือนกัน แต่ว่าโดยโครมทั้งหมดของตัวรถภายนอกเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ พอดีเนี่ยตัวรถเนี่ยมันเป็นสีดำมันก็เลยมองไม่เห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าตัวโครมหลักๆของตัวรถทั้งหมดนะครับก็จะถูกเปลี่ยนเป็นสีดำรวมถึง ถ้ามองมาไกลๆเร็วๆเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวฝาครอบกระจกมองข้างเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนเป็นสีดำเหมือนกันนะครับตัวล้ออลลอยเนี่ยนะครับจะมาพร้อมอลลอยขนาด 21 นิ้วนะพร้อมยาง 285 45 21 นะ ซึ่งหลายๆคนมองปุ๊บ เฮ้ยทำไมใช้ยางของฮันกุกนะครับ รถยุโรปทำไมใช้ยางแบรนด์นี้นะครับ เดี๋ยวนี้หลังๆเนี่ยรถหลายๆคันที่เป็นรถยุโรปก็เปลี่ยนมาใช้ยางกลุ่มจากทางเอเชียเยอะขึ้นเหมือนกันนะ แล้วขอบอกว่า performance ของยางเนี่ยก็โอเคนะ ไม่ได้เลวร้ายให้ความสะดวกสบายแล้วก็นุ่มสบายดีในเมืองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคิดว่าจะเอารถคันนี้ไปขับออฟโรดหนักๆ ผมว่าก็แนะนำว่าหายางที่เป็นยางที่เหมาะกับออฟโรดมากกว่านี้หน่อยก็อาจจะช่วยเหลือในเรื่องของการขับขี่มากขึ้นเหมือนกันนะครับ เด่นที่สุดสำหรับล้อรถนะครับก็คือคาลิเปอร์เบรกสีแดงนะทางด้านหน้าด้านหลังนะครับรวมถึงถ้ามาสังเกตกันดีๆเนี่ยจะเห็นว่า Audi เนี่ยมีการเพิ่มขนาดของจานเบรกเนี่ยให้ใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อเน้นสมรรถนะของการเบรกเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยก็มีสมรรถนะในการขับขี่เนี่ยที่ดีขึ้นเช่นกันนะครับ พอเป็นรถออฟโรดนะครับ ออปชันต่างๆที่เป็นพื้นฐานของรถออฟโรดเนี่ย Audi ก็ให้มาครบนะ อย่างตัวพวก rack หลังคานะครับหรือตัวช่วงล่างแบบปรับได้ ซึ่งช่วงล่างของตัวรถเนี่ยจะเป็นถุงลมแบบสปอร์ตนะก็จะมีการปรับความสูงของตัวรถเนี่ยไปตามโหมดการขับขี่ที่เปลี่ยนไปนะครับ ไม่ใช่มีแค่เรื่องของความลุยแม้จะเป็น SUV เนี่ยนะครับแต่ Audi เนี่ยนะครับก็ให้ในเรื่องของออปชันต่างๆ นานาที่จำเป็นเนี่ยนะครับมามากพอสมควรนะ ผมยกตัวอย่างเช่น ประตูแบบดูด นะครับ ก็ได้รับการติดตั้งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับเจ้า Q8 เลยนะครับ แล้วก็ถ้าดูทรวดทรงการออกแบบที่ผมบอกมันออกแบบมาเป็นท้ายลาดแบบคูเป้นิดนึงนะครับ หลายๆคนถามว่าเสียพื้นที่เก็บสัมภาระไหมออกแบบแบบนี้ อ๋อแน่นอนถ้าเทียบกับ Q7 ซึ่งเป็นฝาแฝดของเขาเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีการเสียพื้นที่เก็บสัมภาระไปนิดหน่อย แต่ก็ไม่เยอะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เดี๋ยวดูอีกทีนึงอ่ะองค์ประกอบอื่นของตัวรถคุณก็จะเห็นเสาอากาศแบบครีบฉลามเล็กๆนะครับ ซึ่งเป็นฉลามแบบดีไซน์ใหม่นิดนึงนะครับ ก็จะมีสปอยเลอร์ด้านท้ายนะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่3เนี่ยอย่างชัดเจนนะ ใหญ่โตสวยงาม ไฟท้ายด้านหลังชุดไฟด้านหลังก็จะเป็นไฟ LED ทั้งหมด แล้วก็จะมีการลากเส้นคาดยาวมาในแบบสมัยนิยมที่เขาใช้กันนะครับ อีกจุดที่เห็นก็คือจะมีเซ็นเซอร์ช่วยสำหรับการถอยจอดในรอบคันนะ แล้วก็ท่อไอเสียก็จะเป็นท่อไอเสียแบบคู่นะครับ และที่สำคัญก็คือมาพร้อมโค้ดรหัสตัวใหม่ก็คือ 60 TFSIe นะครับ ซึ่งเป็นการบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ปลั๊กอินไฮบริดนะครับ แล้วก็ระบบ quattro อลือชื่อนี่เองอ่ะตอบคำถามเมื่อกี้นะครับ ประตูบานท้ายของ Audi Q8 เนี่ยเปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้ามีระบบเตะนะครับ kick sensor ที่อยู่ใต้กันชนเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดมาเนี่ย สองคำถามคำถามที่ 1 ก็คือ มันเสียพื้นที่ในการเก็บสัมภาระไปขนาดไหนคำถามที่ 2 ก็คือ แล้วพอใส่แบตเตอรี่เข้ามาในตัวรถเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ Audi เนี่ยเลือกใช้แบตเตอรี่ขนาดเล็กนะครับเพื่อทำให้พื้นที่การเก็บสัมภาระเนี่ยนะครับไม่โดนรบกวนจนเกินไป คุณจะเห็นว่ามันยังแบนราบเหมือนเดิมแบตเตอรี่เนี่ยถูกซ่อนอยู่ใต้นี้นะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่ที่แบนราบเหมือนเดิม ห้องเก็บสัมภาระของ Q8 เนี่ยนะครับถ้าปล่อยเบาะหลังอย่างนี้นะ ถ้าตั้งเบาะหลังไว้อย่างนี้เนี่ย สามารถจุได้ถึง 505 ลิตรนะครับไม่ธรรมดานะ กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆ2-3ใบเนี่ยใส่ลงสบายๆแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดคุณต้องการพื้นที่เพิ่มขึ้นเนี่ยคุณพับเบาะแถวกลางลงไปซึ่งมันพับได้ 40 20 40 เนี่ยนะครับแต่เป็นการพับระบบมือนะไม่ได้ไฟฟ้านะ ก็คือต้องไปปลดล็อกสวิตช์แล้วก็พับเอานะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระจะเพิ่มไปเป็น 1,625 ลิตรนะครับพอยิ่งกว่าพอวางของชิ้นยาวได้วางของชิ้นสูงได้นะครับซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นจุดลักษณะสังเกตที่ถึงของเจ้า Audi เลยแล้วก็ตัวม่านเนี่ยถ้าใครสังเกตไวๆเมื่อกี้จะเห็นว่าม่านตัวนี้เป็นม่านไฟฟ้านะครับคือพอเปิดปุ๊บมันก็จะเลื่อนเข้าไปแบบไฟฟ้าแล้วพอเราปิดลงมามันก็จะเลื่อนมาปิดเองแบบไฟฟ้าและที่สำคัญเนี่ยมันสามารถปรับความสูงต่ำของตัวรถด้านหลังได้ด้วยการกดไอ้ปุ่มไฟฟ้าข้างๆที่เป็นสวิตช์อยู่ข้างๆนี่นะครับมันก็ทำให้ตัวรถเนี่ยขนของเข้าออกได้ง่ายขึ้นรวมถึงมีการกันในส่วนของสีพวกแบบมีตัวโครเมียมที่เป็นกันรอยอะไรเนี่ยติดตั้งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ถ้ามาดูดีไซน์การออกแบบอย่างที่บอกครับพอมันเป็นปลั๊กอินไฮบริดแล้ว Audi คิดว่ามันจะต้องมีไอตัวถุงชาร์จเนี่ยนะครับติดตั้งมาให้เนอะแต่มันเป็นถุงใหญ่ๆไงมันจะไปเก็บซ่อนที่ไหนมันก็ลำบากเขาก็เลยแก้ด้วยการติดรางนะครับพร้อมไอตัวล็อกที่มันสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้เนี่ยนะครับมาให้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถใช้งานมันว่าถ้าสมมุติคุณมีของที่คุณจะต้องการจะล็อกมันในกระโปรงหลังเนี่ยคุณสามารถเลื่อนในสวิตช์ตัวนี้ไปได้เลยเลื่อนล็อกไปได้เลยแล้วก็ล็อก นะครับใช้งานเสร็จเลื่อนกลับมาได้นะครับเรียกว่าจริงๆแล้วฟังก์ชันพื้นฐานของความ SUV ในการใช้งานจริงๆของเขาเนี่ยให้มาอย่างค่อนข้างจะครบครันแล้วนะครับแล้วตัวด้านหลังเนี่ยนะครับรองรับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะเลยหลายคนอาจจะกังวลว่าไอ้ตัวกลางเนี่ยพอพับไปแล้วเนี่ยนะครับมันรับน้ำหนักได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ Audi เคลมนะว่าไอ้เบาะหลังเนี่ยพอพับลงไปแล้วเนี่ยตัวโครงสร้างของมันเนี่ยนะครับจะสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง400กิโลกรัมนะครับเรียกว่าแบกไปเถอะอยากแบกอะไรก็แบกไปนะครับไม่พังอย่างแน่นอนนะครับก็จริงๆก็ถือว่าเป็นรถที่มี ดีไซน์ที่ แข็งแกร่งนะไม่ก้าวร้าวจนเกินไปแม้จะเป็น SUV แต่ว่า detail ของตัวรถเนี่ยถือว่าแบบว่ากริปนะถ้าคุณมาสังเกต detail เห็นว่าแบบอย่างไฟท้ายเนี่ยจะมีการเล่นความเป็น3มิติทั้งภายนอกและภายในของตัวโครมเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับตัว detail อื่นของตัวรถเนี่ยก็สวยงามแบบ Q8 นะ ผมเนี่ยชื่นชอบไอ้รถกลุ่ม SUV ที่เป็นออกแบบแนวสปอร์ตอย่างนี้อยู่แล้วโดยการเป็นการส่วนตัวนะครับแล้วก็มองว่าการจัดสรรพื้นที่ของเจ้า Audi เนี่ยนะครับก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยคือนอกจากความสวยงามแล้วเนี่ยยังเน้นฟังก์ชันการใช้งานแบบครบครันเลยนะครับแต่ถ้าภายนอกยังไม่จูงใจมากพอเดี๋ยวผมพาไปดูภายในครับ Audi Q8 ถือเป็นรถอีกคันที่มีการออกแบบภายในห้องโดยสารที่ดีแล้วก็สวยงามพร้อมฟังก์ชันที่เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับการออกแบบห้องโดยสารภายในของเจ้า Audi Q8 เนี่ยนะครับจะเน้นในโทนที่ผมชอบก็คือเป็นโทน earth tone เป็นสีเทาตัดดำนะครับสลับด้วยโครเมียมกับตัวสีดำด้านเนี่ยดำมันเนี่ยนะครับทั้งคันเลยนะครับซึ่งมันทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความแข็งแกร่งแกนแกรนนิดนึงนะครับดูแบบบึกบึนดีอันนี้ผมชอบเลยนะครับตำแหน่งการนั่งของเบาะหลังเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามันสบายมากนะครับมันกว้างเลยแล้วก็เนี่ยอันนี้คือตำแหน่งที่ผมนั่งขับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าเข่าเหลือเยอะแยะแน่นอนคือผมเป็นคนที่นั่งเอาตัวออกห่างจากพวงมาลัยค่อนข้างเยอะอยู่ละถ้าคุณไปเจอคนที่ขับรถแล้วเอาตัวนั่งชิดพวงมาลัยเนี่ยก็จะยิ่งกว้างเข้าไปใหญ่เลยนะครับขายาวๆเนี่ยเหลือแน่นอนหัวเนี่ยนะครับแม้จะเป็นรถแบบท้ายตัดมานะครับแต่ว่าก็ยังมีพื้นที่ของศีรษะเหลือค่อนข้างเยอะคือถ้าคุณสูงสัก 175 นะครับ คุณสามารถนั่งท่าเนี่ยได้สบายๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดสูงมากกว่านั้นไปแบบ 180 185 คุณอาจจะต้องแบบ NA นิดนึง หรือไม่ก็ไปกันนั่ง Q7 ซะนะครับ จ่ายถูกกว่ากันอีกนิดนึงด้วยนะครับ อุปกรณ์ออปชันพื้นฐานของตอนหลังเนี่ยนะครับ ก็จะมีในส่วนของเบาะลาย diamond นะครับ ซึ่งเป็นสีเทานะครับ แล้วก็เดินด้ายดำเนี่ย ผมว่าสวยนะ เป็นสีที่แบบเนียบๆขรึมๆดี อันนี้ผมชอบนะครับ แล้วก็จะมี belt สำหรับผู้โดยสารทุกตำแหน่ง มีในส่วนของที่เท้าแขนนะครับ พร้อมช่องวางแก้วมาให้ ซึ่งเป็นตำแหน่งการวางแก้วแบบที่ผมไม่ชอบอะนะครับ คือสมมติลองคำนึงถึงการใช้งานจริงๆนะ เรานั่งรถไปแล้วเราก็เอาแก้ววางตรงนี้ แก้วเนี่ยมันจะทำให้เราวางแขนได้ไม่ถนัดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาก็มีที่วางแก้วด้านข้างประตูเนี่ยเพิ่มมาให้ มีช่องเก็บสัมภาระด้านหน้าที่เป็นตะข่ายซึ่ง ดูละนะครับ น่าจะย้วยอ่ะถ้าใช้งานมันหนักๆนานๆจริงๆเนี่ยนะครับ แล้วก็มีส่วนของช่องปรับอากาศนะครับมาให้นะครับ ก็จะมีทั้งตำแหน่งของที่เสา แล้วก็ตำแหน่งตรงกลางจอ มีในส่วนของการควบคุมอุณหภูมิจากด้านหลังได้นะครับ รถคันนี้ก็จะมาพร้อมระบบปรับอากาศแบบ 3 โซนนะครับ ก็ทำให้เราสามารถคุมอุณหภูมิของผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยได้ด้วยตัวเองไม่ต้องไปแย่งกับใครนะครับ ก็จะมีมือจับพร้อมช่องแขวนเสื้อมาให้หลายตำแหน่งเลยนะ คือเอาใจผู้บริหารได้อะแขวนสูทได้หลายจุดหลายตัวเลยนะครับ มีในส่วนของม่านบังแดดนะครับ ซึ่งขึ้นลงด้วยระบบไฟฟ้ามาให้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวกรอบประตูของรถเนี่ยเป็นแบบ frameless นะครับ มันทำให้เราเนี่ยดูแบบ open มากขึ้นเวลาเราใช้งานผมสมมุติถ้าผมแบบเปิดกระจกลงมานะครับอ่ะปิดลงมาแล้วเปิดอย่างเงี้ย มันจะไม่มีกรอบของประตูนะครับ แต่ข้อเสียก็คือมันเปิดได้แค่นี้กระจก นะครับ มันก็อาจจะรู้สึกอึดอัดนิดนึง คือถ้ามีอ่ะผมว่าเคสถ้าเกิดมันมีอุบัติเหตุอ่ะ เราจะเอาตัวมุดออกจากตรงนี้ค่อนข้างยากนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่บางคนอาจจะโอ้รถมันโอเคแหละ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรตรงนี้นะครับ จุดที่ผมไม่ชอบจริงๆแล้วกันนะครับสำหรับห้องโดยสารตอนหลังก็คือผมรู้สึกว่าไอ้ตัวไฟเปิดไฟสำหรับห้องโดยสารตอนหลังเนี่ยคือถ้าเกิดเดี๋ยวผมพาไปดูข้างหน้าเนี่ยนะครับ มันจะเป็นการเปิดแบบที่เป็นปุ่มสัมผัส คือกดไปเลยบนไอ้ปุ่มไฟเนี่ยแล้วมันก็จะติดนะครับ แต่ด้านหลังเนี่ยมันกลายเป็นแบบสวิตช์นะครับ แม้จะให้ไฟขาวมาเหมือนกัน แต่ว่าผมว่ามัน ถ้าให้ข้างหน้าเป็นแบบสัมผัสตรงนี้ก็ควรจะเป็นแบบสัมผัสด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะแพงขึ้นอีกสักเท่าไหร่ หรือว่าไม่มีออปชันก็ไม่รู้นะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าถ้ามีก็ใครจะซื้อแค่นี้ลองถาม Audi ดูว่าเปลี่ยนเป็นแบบสัมผัสได้ไหมมันจะทำให้รถดูมีความแบบพรีเมียมขึ้นอีกเยอะเลย แล้วก็รถคันนี้เนี่ยนะครับเหมือนออกแบบมาเอาใจชาวยุโรปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ คุณยังเห็นที่จุดบุหรี่นะครับ แล้วคุณก็จะเห็นว่ามันมีที่เขี่ยบุหรี่อยู่ตรงด้านข้างประตูด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนรวมถึงก็จะมีช่องเสียบไฟแบบ 12 โวลต์ติดตั้งมาให้ แต่ไม่มีช่องชาร์จไฟแบบ USB นะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะชาร์จอะไรก็ตามในรถคันนี้ที่ตอนหลังเนี่ยคุณก็จะต้องเอาไอ้ตัวที่เชื่อมต่อเสียบชาร์จ 12 โวลต์เนี่ยติดตัวมาด้วยทุกครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นดีไซน์ของรถก็แล้วกันนะครับ อาจจะต้อง รอรุ่นใหม่น่าจะเป็น USB-C มาให้แล้วล่ะนะครับ ก็รอดูกันอีกทีนึงอ่ะด้านหลังอย่างที่ผมบอกครับ มันก็มีความหรูหราอลังการน่าใช้งานแหละนะครับ ตัวเบาะเนี่ยก็ค่อนข้างจะตั้งขึ้นมาแบบพอดีเลย ตำแหน่งการก้าวเข้าออกจากตัวรถเนี่ยก็ไม่สูงจนเกินไป หรือถ้ามันสูงเกินไปคุณก็สามารถปรับตัวรถเนี่ยให้ลงไปเตี้ยสุดๆได้ด้วยนะครับ มันก็ทำให้เราเนี่ยใช้งานมันได้แหละ เป็นรถที่เหมาะสำหรับการนั่งเป็นผู้บริหารก็คือ ถ้าเกิดผมจะนั่งทำงานหลังรถเนี่ยมันก็จะวางแล็ปท็อปแล้วก็นั่งทำงานได้เลยแบบสบายๆไม่อึดอัดอะไรมากนะครับ ถ้าด้านหลังยังไม่ดีพอไปดูด้านหน้ากันครับ ภายในห้องโดยสารของรถยุคหลังๆ ในกลุ่ม Volkswagen Group เนี่ยนะครับก็ได้รับการเปลี่ยนดีไซน์นะให้มันมีความแบบหรูหราอลังการมากขึ้นโดยเฉพาะในรถรุ่นที่เป็นตัวท็อปๆทั้งหลายเนี่ยคุณจะเห็นหน้าจอ 3 หน้าจอเนี่ยซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันของหน้าจอ 3 หน้าจอเพื่อให้การควบคุมรถทั้งหมดเนี่ยทำได้ดีที่สุดนะครับ หลายๆคนอาจจะคุ้นๆชินๆดูกับตอนที่ผมเอา Porsche มาทดสอบเนี่ยหน้าจอจะเป็นแบบนี้เลยก็คือจะมี 3 หน้าจอนะครับ Audi ในหลายๆรุ่นเนี่ยนะครับก็เริ่มมีแบบเป็น 3 หน้าจออย่างนี้แล้วเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะพวกรุ่นตัวแพงๆทั้งหลายของเขาเนี่ยนะครับ อย่าง Q7 Q8 A7 อะไรพวกนี้นะครับแก๊งพวกนี้จะมาแบบนี้ละนะครับเพิ่มฟังก์ชันในการใช้งานให้มันสะดวกมากขึ้น ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยหน้าจอแสดงผลนะครับ Virtual Cockpit แบบ 12.3 นิ้วอันลือชื่อนะครับซึ่งสามารถแสดงผลข้อมูลการขับขี่ทั้งหมด รวมถึงใช้ในการควบคุมพวกระบบต่างๆเนี่ยผ่านแป้นควบคุมบนพวงมาลัยได้เลยนะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นหน้าจอ 10.1 นิ้ว ซึ่งเป็นหน้าจอแสดงผลเรื่องของระบบ entertain ทั้งหมดนะครับ รวมถึงการเชื่อมต่อทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยนะครับ เช่นถ้าคุณเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto มันก็จะเชื่อมต่อบนนี้นะครับ พูดถึง Apple CarPlay กับ Android Auto เนี่ยจะต้องเชื่อมต่อผ่านสาย USB-C นะครับ ซึ่งเสียบอยู่ในไอช่องเก็บของใต้ที่เท้าแขนเนี่ย ซึ่งมีขนาดเล็กๆเนี่ยนะครับ จะมีสายเสียบ USB-C อยู่ 2 ตำแหน่ง ซึ่งใช้ตรงนี้ในการเชื่อมต่อ มันก็จะลำบากสำหรับคนที่จะเท้าแขนไปด้วย แล้วก็จะเสียบนู่นเสียบนี่ไปด้วยนิดนึงนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ยากเกินไป ส่วนหน้าจอเล็กที่เป็นหน้าจอควบคุมฟังก์ชันที่เชื่อมต่อจากหน้าจอบนเนี่ย จะเป็นหน้าจอที่รองรับการสัมผัสแบบ multi-touch นะครับ เป็น Haptic Control นะ สามารถควบคุมตัวรถเนี่ยได้อย่างหลากหลาย ใช้งานให้ชินนะครับ ผมเอารถมา 3 วันเนี่ยผมยังพยายามจะควบคุมไอ้หน้าจอคู่เนี่ยให้มันทำงานได้แบบเต็มๆเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ด้วยแหละนะครับ เพราะจริงๆผมว่าเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ใช้ Android Auto เป็นหลักอยู่แล้วเวลาที่ผมขับรถคันนี้ ส่วนตัวอื่นๆที่ติดตั้งมาให้ในตัวนี่ถือว่าครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็น Navigator ก็ติดตั้งมาให้ในรถเรียบร้อยแล้ว สามารถใช้งานได้เลยรวมถึงระบบ Entertain อย่างวิทยุอะไรพวกเนี้ยให้มาอย่างครบครันแล้วนะครับไม่เลวร้ายแล้วก็ตัวรถคันนี้มาพร้อมระบบที่คุณสามารถเปิดแอร์ได้นะครับแม้แต่ในกรณีที่คุณไม่ได้สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับรวมถึงระบบ Pre-Condition เนี่ยก็ติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับมีอะไรที่ให้มาอีกนะครับตัวหลังคาเนี่ยนะครับก็จะเป็น Panoramic Sunroof นะครับซึ่ง เปิดได้ไม่สุดห้องโดยสารนะ เพราะว่าด้วยดีไซน์ของตัวรถที่มันต้องทำด้านท้ายเป็นท้ายลาดมันทำให้มันไม่สามารถทำกระจกเนี่ยลาดไปถึงแผ่นหลังสุดได้นะครับ อันนี้พอเข้าใจได้แล้วก็สามารถเปิดได้แต่พอเปิดเนี่ยมันก็จะมีขนาดที่ใหญ่โตพอสมควรเลยนะสำหรับเจ้า Audi Q8 คันนี้นะครับ เบาะคู่หน้าใน Q8 เนี่ยจะมีความพิเศษกว่า Q7 ก็คือมันจะเป็นเบาะทรง bucket seat แม้จะเป็น diamond cut เหมือนกันมีโลโก้ตัว S line ที่บอกเหมือนกันแต่ว่าตัวเบาะเนี่ยจะเป็นแบบ bucket seat นะครับคือคุณจะเห็นเป็นปีกแล้วก็ตัวหัวเนี่ยจะไม่สามารถขยับขึ้นลงได้ ซึ่ง Audi คุยว่าการดีไซน์ของตัวเบาะเนี่ยนะครับมันทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่มุมของสายตาที่เรามองหรือต่างๆนานาเนี่ยนะครับดีขึ้นกว่าเดิมนะครับช่วยให้การขับขี่รถคันนี้เป็นไปได้อย่างดี อื่นๆเนี่ยคุณก็จะเห็นดีไซน์การออกแบบทั่วๆไป แล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีช่องที่เจาะไว้สำหรับ ambient light มากมายนะครับดีไซน์เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้จะเป็นสีดำมันสีโครเมียมสลับกับตัวสีเทาบางจุดที่เป็นพื้นฐานอย่างเบาะหรือพวกหัวพวงมาลัยหรือพวงมาลัยเองเนี่ยนะครับหัวเกียร์ก็จะเป็นสีเทาๆหน่อย ถ้ามาดูบนพวงมาลัยคุณจะเห็นว่ามันมีหน้าจอ multifunction ซึ่งสามารถควบคุมไอ้หน้าจอเล็กตรงด้านหน้าผมได้ตัว Virtual Cockpit ได้นะครับแล้วก็ควบคุมในส่วนของโทรศัพท์ได้ Limit Speed นะครับกับ Cruise Control เนี่ยถูกย้ายมาอยู่ที่ก้านด้านข้างนะครับแล้วก็มาพร้อม Paddle Shift เป็นที่เรียบร้อยแล้วอันเนี้ยถือว่าครบครันให้มาในส่วนของเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ระบบออโต้โฮเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขณะที่การเลือกอื่นๆ เช่นพวกระบบโหมดการขับขี่หรือระบบฟังก์ชันเปิดกล้อง 360 องศาเนี่ยก็จะเป็นปุ่มกดเล็กๆที่อยู่บนหน้าจอ Haptic Control ที่บอกทั้งหมดเนี่ยนะครับภายในห้องโดยสารของ Audi Q8 เองก็ครบครันอย่างที่ผมบอกนะฟังก์ชันพื้นฐานการใช้งานได้มีมาให้ครบและที่สำคัญเนี่ยเขาเอาใจคนหูเทพนะครับด้วยเครื่องเสียง Bang & Olufsen นะครับแบบ3มิติ 17 ตำแหน่งนะกำลังขับ 700 วัตต์เรียกว่าเอาเพลงแบบไหนมาฟังในรถคันนี้คุณปรับจูนและเลือกให้มันเหมาะสมกับหูของคุณเนี่ยได้อย่างแน่นอนเลยครับเรียกว่าครบครันทั้งเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานและการดูแลผู้โดยสารผู้ขับขี่ทุกคนเลยนะครับภายนอกสวยนะครับภายในดีนะครับไปดูเครื่องยนต์กันมั่งว่าการเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์ที่ทำให้ราคารถถูกลง1 ล้านบาทเนี่ย มีอะไรดีขึ้นมาบ้างครับไปดูกันครับ การเปลี่ยนแปลงหลักๆนะครับก็คือการเลือกใช้หัวใจแบบ Plug-in Hybrid นะซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันนะครับระหว่างเครื่องยนต์ 3.0 ลิตรนะครับ TFSI ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ Audi เนี่ยใช้กับรถในอดีตมาหลายรุ่นมากเลยนะครับตัวเครื่องเพียวๆเนี่ยให้กำลังสูงสุดเนี่ยนะครับ340 แรงม้าพร้อมแรงบิดสูงสุดเนี่ย450 นิวตันเมตรอยู่แล้วมาบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งให้กำลังสูงสุดเนี่ย136 แรงม้าพร้อมแรงบิดสูงสุดเนี่ย400 นิวตันเมตรผลรวมของเครื่องยนต์เนี่ยนะครับทั้งมอเตอร์และตัวเครื่องยนต์เนี่ยนะครับทำให้ได้ SUV นะที่ทรงพลังที่สุด 1 คันเลยนะครับแรงม้าเนี่ยนะครับเพิ่มไปเป็น 462 แรงม้าพร้อมแรงบิดสูงสุดนะครับทะลุ 700 นิวตันเมตรเรียกว่าไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับสำหรับเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับต่อให้ไฟฟ้าหมดนะครับคุณใช้รถคันนี้ชาร์จไฟมาแล้วก็ขับรถไปไฟฟ้าหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ตัวเครื่องยนต์เพียวๆเนี่ยนะครับก็ยังเพียงพอต่อการรับมือกับเจ้า SUV คันใหญ่นี้ได้อย่างสบายๆเลย เรียกว่าไม่จำเป็นต้องมีระบบไฟฟ้าก็เคลื่อนรถคันนี้เนี่ยไปได้อย่างสนุกสนานคล่องตัวคล่องแคล่วมากๆเลยนะครับการส่งกำลังเนี่ยเป็นหน้าที่ของเกียร์อัตโนมัติแบบ8 สปีดนะครับ Audi เนี่ยเคลมนะครับ0ถึง100 ของรถคันนี้นะครับอยู่ที่ 5.4 วินาที รถ body ขนาดนี้นะ0ถึง100 ต่ำกว่า 6 วิ และทำความเร็วสูงสุดนะครับได้ที่ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตัวแบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ยขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ถ้าคุณใช้รถคันนี้ในเมืองเป็นหลักนะครับ แล้วคุณชาร์จไฟจนเต็มเนี่ยรถคันนี้จะวิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าเนี่ยนะครับได้ไกลกว่า 40 กิโลเมตร ก็คือเขาเคลมอยู่ประมาณ 41-42 นะครับ ก็ตัวเลขกลมๆอยู่ที่ 40 กิโลเมตรแล้วกันนะครับ ซึ่งถามว่าทำไม Audi เซตไว้ที่ 40 ค่ายอื่นเนี่ยเขาใช้กันเป็นร้อยแล้วนะครับ บางค่ายเนี่ยไปถึงเกินร้อยไปหมดแล้วนะครับ Audi ให้เหตุผลว่ามันมี survey ครับว่าลูกค้าของเขาเนี่ยใช้งานรถคันนี้ในเมืองเนี่ยนะครับ ไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อวัน ซึ่งมันเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน และที่สำคัญเนี่ยนะครับ ถ้าคุณเสียบไฟบ้านนะครับ รถคันนี้จะชาร์จแบตเตอรี่กลับไปเต็มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้ภายในเวลา 2 ชั่วโมงครึ่งแค่นั้นเองนะครับ เรียกว่าถ้าอย่างที่บอกครับใช้งานไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อวันนะครับแทบไม่เปลืองน้ำมันเลย เปิดโหมดไฟฟ้าขับไปอย่างเดียวเลยนะครับ ตัวรถเนี่ยนะครับมาพร้อมโหมดการขับเคลื่อนด้วยของเครื่องยนต์เนี่ย4รูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น EV ล้วนไฮบริดนะครับ แล้วก็จะมีในโหมดของการเก็บแบตเตอรี่และการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งไปประกอบกับโหมดการขับขี่พื้นฐานของรถที่มีให้นะครับ ที่ปกติก็จะเป็นตัว Comfort Dynamic นะครับ และตัวรถรุ่นนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมระบบ Off Road และระบบ All Road ซึ่งเป็นระบบพื้นฐานของ SUV ของ Audi เนี่ยนะครับ ติดตั้งมาให้ ถ้าคุณ Mix and Match ตัวระบบทั้งหมดเข้าด้วยกันเนี่ยก็คือมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลากหลายตอบสนองความต้องการได้แน่นอนนะครับ และอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ตัวรถเนี่ยมาพร้อมช่วงล่างแบบถุงลมแบบสปอร์ตนะครับ มันให้การขับขี่ที่แน่นขึ้นกว่าตัวถุงลมแบบปกติที่ใช้ใน Q7 ซะด้วยซ้ำนะครับ การตอบสนองช่วงล่างเนี่ยบนถนนเนี่ยนะครับ คุณจะใช้งานมาได้อย่าง smooth มากเลย คุณสามารถก้าวผ่านไอ้พวกถนนที่เป็นหลุมขรุขระขรุขระคือถ้าไม่ใช่หลุมใหญ่ระดับแบบลงไปปุ๊บล้อหายไปครึ่งล้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ Q8 เนี่ยเอาอยู่แน่นอนใช้งานได้อย่างสบายๆเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยพอมาอยู่ในโหมดออฟโรดนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าคนที่จะซื้อรถเลเวลเนี่ยนะครับคงไม่ได้เอาไปออฟโรดระดับแบบบุกป่าฝ่าดงอะไรกันขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดเป็นพื้นหินหินอย่างเงี้ยหรือเป็นหลุมๆบ่อๆเล็กๆน้อยๆอย่างทางที่เราขึ้นมามันก็จะเป็น track แบบออฟโรดแบบป่าธรรมชาตินิดนึงอะไรเงี้ยนะครับก็ยังให้ความนุ่มนวลให้ความสะดวกสบายอยู่ การเก็บเสียงของรถเนี่ยนะครับทำได้อย่างดีเลยแม้จะเป็น SUV ที่เป็นคันใหญ่นะครับ แต่ว่ามีการออกแบบในเรื่องของ Aerodynamic ต่างๆ นานาทำให้รถคันนี้นะครับเก็บเสียงด้านหน้าเนี่ยได้อย่างดีเลย ก็จะมีเสียงของยางอยู่นิดนึงเวลาบดถนนเวลาเจอพื้นถนนที่มันเปลี่ยนรูปไปเยอะๆในเมืองไทยที่บางทีก็เป็นยางต่อปูนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเสียงขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากจนกวนประสาทสัมผัสของผู้ขับขี่แน่นอนนะครับ เรียกว่าใช้ในส่วนของเครื่องเสียง Bang & Olufsen ที่ให้มาเนี่ยนะครับคุมทุกอย่างได้อย่างแน่นอนนะครับ จุดที่หลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าเป็นจุดที่ต้องพิจารณาก็แล้วกันนะครับสำหรับรถไซส์นี้นะครับก็คือเรื่องของระบบความปลอดภัย แม้ Audi เนี่ยจะให้ระบบความปลอดภัยพื้นฐานของรถมาอย่างครบครันนะไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้าถุงลมนิรภัย ที่ศีรษะสำหรับผู้โดยสารตอนหน้าตอนหลังรวมถึงม่านถุงลมนิรภัยมาให้เนี่ยนะครับเรียบร้อยให้ในส่วนของระบบต่างๆนานาเช่นพวกระบบกระจายแรงเบรกระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันระบบช่วยเบรกระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและระบบอื่นๆที่ให้มาเรียกว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะแต่นะครับก็ต้องบอกว่าในระบบช่วยเหลือด้านการปลอดภัยที่เป็นระบบ advance มากๆหลายๆจุดเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ให้มานะพวกระบบเตือนชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกรถแม้แต่พวก Blind Spot และ Cross Traffic Alert ที่เราคุ้นชินกันกับการที่รถในเลเวลราคาประมาณนี้นะครับคุณจะต้องมีเนี่ยนะครับขอบอกนะว่า Q8 ไม่มีให้นะครับจริงๆผมว่าเป็นเรื่องของการทำราคาแหละนะครับอย่าลืมว่า Audi เองเนี่ยเป็นรถนำเข้าทั้งหมดนะครับไม่ได้เป็นรถที่ประกอบในประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องเลือกแหละว่าจะเอาออปชันไหนฟังก์ชันไหนมาเพื่อทำให้ราคาเขาเนี่ยนะครับสามารถแข่งกับคู่แข่งได้อย่างสบายนะครับแล้วก็เป็นทางเลือกที่ Audi เองเนี่ยตัดสินใจใช้นะครับก็คือเอาออปชันด้านความปลอดภัยบางตัวเนี่ยลดลงแล้วก็ไปเพิ่มออปชันด้านความสะดวกสบายอื่นๆอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปตั้งแต่ต้นเนี่ยถ้าเป็นเรื่องความสะดวกสบายและความสามารถในการใช้งานอะไรที่มัน touchable ได้ง่ายๆนะครับมาให้อย่างครบครันที่สุดละในรถคันนี้นะครับก็ต้องไปเลือกเอาครับว่าชอบหรือไม่ชอบตรงไหนยังไงบ้างนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยถ้าผมใช้งานในเมืองเป็นหลักออกนอกเมืองบ้างนะครับแล้วก็เป็นคนที่ขับรถโดยแบบว่ามีสมาธิไม่ได้ต้องการเรื่องของระบบช่วยเหลืออะไรต่างๆนานามากผมว่า Q8 เนี่ยก็เป็นออปชันที่น่าสนใจสำหรับระดับราคาที่เขาให้มานะคือต่ำ6ล้านและได้ขนาดเนี้ยก็ไม่ธรรมดาเลยนอกจากนี้เนี่ยนะครับ Audi เองเนี่ยยังให้นะครับประกันภัยพื้นฐานสำหรับรถเนี่ยนะครับ5ปี 150,000 โลทุกรุ่นอยู่แล้วแต่ตัวแบตเตอรี่เนี่ยนะครับสำหรับระบบไฮบริดเนี่ยจะให้เพิ่มเป็น8ปีนะครับหรือ 100,000 โลแล้วแต่ระยะไหนจะมาถึงก่อนนะด้วยราคาเท่านี้นะครับก็เรียกว่าในเรื่องของฟังก์ชันการช่วยเหลือเนี่ยไม่แพ้ใครแน่นอนแล้วก็ถ้าคุณซื้อ Audi วันนี้เนี่ยคุณได้บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน5ปีนะฟรีด้วยนะครับเรียกว่าเอาไปครบๆเลยนะครับเป็นการตอบคำถามที่หลายๆคนชอบถามว่าศูนย์เขาน้อยอ่ะแล้วเขาจะเป็นยังไงถ้าเกิดมีปัญหาไปเสียที่นู่นที่นี่จะเป็นยังไงก็เอาออปชันอื่นๆที่ให้มาเนี่ยไปชดเชยกันก็แล้วกันก็ลองดูครับถ้าคุณจะซื้อรถราคาระดับนี้เนี่ยออปชันในกลุ่มเดียวกันเนี่ยหลากหลายมากมายเลยนะครับมันมีทางเลือกให้เลือกเยอะมากเลยอย่างที่เราเคยเอามาขับอย่างตัว X6 ก็ราคาประมาณนี้5ล้านกว่าๆนะครับหรือคุณจะเอาอะไรล่ะเบนซ์ก็มีนะครับวอลโว่ก็มีในราคานี้นะครับใน body รถแบบนี้นะครับก็ลองเลือกดูให้มันเหมาะสมกับความต้องการและความใช้งานของคุณก็แล้วกันนะครับและก็ทั้งหมดเนี่ยก็คือ Audi Q8 60 TFSI e quattro นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับกับ AutoFun Thailand ครับอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถคันนี้หรือรถคันอื่นๆที่เรามีการพูดถึงไปในคลิปนี้นะครับทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่ตอบกันวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ AutoFun Thailand นะครับฝากติดตามพวกเราทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น www.autofun.co.th นะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel และแอปพลิเคชัน AutoFun Thailand นะครับและแน่นอนครับ TikTok ของเรานะครับก็มีน้องก๊อฟคอยให้ข้อมูลเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แบบอยู่นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ